มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคมกันตอนก็เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งก็มาเริ่มต้นกันที่เหรียญ BTC ยู เอส ดี ที นะ BTC ยู เอส ดี ที ตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะ ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ บี ที ซี ก็คืออยู่แถวบริเวณ หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย นั่นเอง หากยืนต่อได้ก็ยังมีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบแถวแถวบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้นะ คือเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่หากบริเวณ หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย ยืนไม่ได้เนี่ยก็อาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ได้เช่นกันนะ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่าถัดมาก็คือกราฟของทองคำโคเมกนะทองคำโคเมกก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาพยายามลงมาทดสอบเส้นฟีโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แถวแถวบริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบ นั่นเอง หากบริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ยืนไม่อยู่เนี่ยเขาก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบบริเวณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ได้เช่นกันนะ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ แต่หากบริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ยืนได้เนี่ยเขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบ สามพันสามร้อยห้าสิบ ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ไปทำการบ้านกันต่อนะ ส่วนน้ำมัน WTI ตอนนี้เขาก็อยู่แถวบริเวณ หกสิบห้าจุดเจ็ดสาม นะ จุดเฝ้าระวังของเขาก็คือบริเวณ หกสิบสามจุดเจ็ดห้า นั่นเอง หากยืนได้ก็ยังมีโอกาสดีดต่อได้ แต่หากบริเวณ หกสิบสามจุดเจ็ดห้า เนี่ยยืนไม่ได้ ก็มีโอกาสย้อนลงมาแถวๆ หกสิบ ได้เช่นกันนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็เป็นกราฟ SET Index บ้านเราเนอะกราฟ SET Index บ้านเราตอนนี้เขาอยู่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า จุดเนอะซึ่งไม่สามารถยืนบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ ก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ จุดนั่นเอง แต่หากเขากลับขึ้นไปยืนบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็เป็นกราฟของพี่เดลนั่นเองนะ พี่เดลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ลงมาทดสอบแถวแถวบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วไม่หลุดนะเขาพยายามดีด rebound ขึ้นมานะ ซึ่งเมื่อวันศุกร์พี่เดลก็มาปิดแถวบริเวณ หนึ่งร้อยเก้าบาท ห้าสิบ ตังค์ ซึ่งเดลต้าเนี่ยก็มีโอกาสดีดขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ได้เช่นกันนะ แต่หากหลุดบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยก็อาจจะลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ได้เหมือนกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของ KTC นะ ตามที่คุยกันเมื่อวันศุกร์เนี่ยเขามาปิดบริเวณ ยี่สิบสี่จุดเก้า นั่นเองนะ คือตอนนี้ KTC ต้องมาลุ้นกันว่าบริเวณ ยี่สิบสี่จุดเก้า เขาจะยืนได้ไหม หากยืนได้ก็มีโอกาสดีดต่อได้ แต่หากยืนไม่ได้ก็อาจจะลงมาทดสอบ ยี่สิบสองจุดหก ได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย